เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณชื่นชมตัวเองแล้วหรือยัง ก่อนนอนคืนนี้นะคะ มาชื่นชมตัวเองที่ผ่านวันนี้ไปได้อีกวันหนึ่งนะคะ และมาฟังเรื่องดีๆก่อนนอนกับแดงกันค่ะ วันนี้นะคะ แดงหยิบหนังสือเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งนะ ซึ่งก็ แดงได้มานานแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นหนังสือเป็นรวมเรื่องสั้นค่ะ เรื่องราวความสุขเล็กๆจากปลายปากกาของนักเขียนมากหน้าหลายตาที่เขียนลงในนิตยสารของโอปราห์วินฟรีนะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อสิ่งสำคัญในชีวิตที่โรงเรียนไม่ได้สอนค่ะ แปลมาจากหนังสือภาษาอังกฤษชื่อ O's Little Book of Happiness นะคะ เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ช็อตคัท แปลโดยคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะค่ะ แดงนำบทนี้มาฝากค่ะ บทนี้มีชื่อว่าทำเอง เขียนโดยคุณเจสสิก้าบรูเดอร์ ไปฟังกันเลยค่ะ ฉันเป็นคนชอบเครื่องมือไฟฟ้ามาก ฉันพกหัวพ่นไฟไว้ในชุดหมีกันเปื้อน ชักรอกเลื่อยไฟฟ้าขึ้นไปห้อยไว้ และนั่งเพลินยามบ่ายกับเครื่องขัด เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องตัดพลาสมา เครื่องยิงตะปู และฉันเชื่อว่าเครื่องมือที่ดีที่สุดคือเครื่องมือมาตรฐานที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด นั่นคือสองมือของเรา การทำงานด้วยมือของคุณเป็นส่วนสำคัญของการเป็นมนุษย์ สำหรับฉันมันคือความสุข การอยู่ในห้องทำงานไม้ หรือห้องทำงานประดิษฐ์ หรือสวนทั้งวัน ช่วยให้คุณได้เชื่อมต่อกับร่างกายอีกครั้ง ซึ่งเป็นการหยุดพักที่ดีจากการนั่งจ้องหน้าจอ นอกจากนี้การโทรเรียกช่างประปาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกถึงพลังและอิสรภาพ แต่จะรู้สึกถึงมันได้หากคุณอุดท่อน้ำรั่วเอง พักหลังมานี้ฉันใช้มือซ่อมรถและปลูกต้นมะเขือเทศ คลายน็อตล้อรถยนต์และขันน็อตกระบะปลูกต้นไม้ ยกรถและลากถุงดินขึ้นไปบนหลังคาอพาร์ตเมนต์4ชั้นที่ไม่มีลิฟต์ ฉันยังตัวสั่นเล็กน้อยเวลาเห็นข้าวของเครื่องใช้ในอู่ซ่อมรถ แต่ตื่นเต้นกับมะเขือเทศ แม้ว่ามือที่ฉันพูดถึงนี้จะปลูกต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ในวงเล็บ ฉันเคยทำกระบองเพชรตายมาแล้ว แต่ไม่ว่าผลจะเป็นเช่นไร ประสบการณ์ที่ได้ย่อมต้องมีความหมาย สังคมของเรามักให้รางวัลแก่ความเชี่ยวชาญและความมีประสิทธิภาพ มะเขือเทศของฉันจะไม่เข้าข่ายแบบใดเลย เมื่อพิจารณาถึงต้นทุนการปลูก พวกมันจะราคาแพงกว่าที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต ทั้งยังสวยงามน่าประทับใจน้อยกว่าด้วย แต่จะเป็นมะเขือเทศของฉันที่ได้จากน้ำพักน้ำแรง และการประคบประหงมดูแล ทั้งนี้ความสำเร็จ ความเบิกบานใจก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสร้างให้ฉันได้ นอกจากตัวฉันเอง แดงชอบบทความเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เตือนตัวเองทุกครั้งว่าทุกวันเราทำอะไรด้วยมือของเราเองบ้าง แล้วก็จะมีความสุขทุกครั้งที่ทำมันสำเร็จด้วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ แดงเคยชอบที่จะให้คุณแม่ปอกผลไม้ให้เนาะ แล้วคุณแม่ก็ชอบปอกให้แดงด้วยค่ะ แต่วันไหนที่แม่ไม่อยู่หรือแม่อยู่ก็ตาม แล้วแดงมีโอกาสได้ทำเอง ปอกฝรั่งด้วยมือของตัวเอง ได้กลิ่นจากเปลือกผลฝรั่ง ได้กัด ส่วนที่ควรที่จะทิ้ง แต่ว่าเอ้ย มันยังมีเนื้อให้กินได้อีกหน่อย เราก็ได้กัดกินนะคะ วันนั้นก็จะเป็นอีกวันที่แดงรู้สึกว่า แดงใช้มือของแดงอย่างมีประโยชน์ มีคุณค่า แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เราทำเองด้วยมือของเราได้ ลองทำดูนะคะ มือกับสมองนะคะ เป็นส่วนที่เชื่อมโยงถึงกัน ยิ่งเราใช้มือบ่อยเท่าไหร่ ทำสิ่งเล็กน้อย ได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก สมองเราก็จะพัฒนาไปด้วยค่ะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณใจเบาก่อนนอนนะคะ ขอให้ทุกคนมีค่ำคืนที่ดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ